โหดจริงเลยเนี่ย ACCESSeRIES เราจะไม่เล่นปืนซ้ำกับคลิปเก่าเลยต้องเล่นปืนใหม่เล่นปืนอะไรดีแนะนำมาสิ บอกเล่นปืนอะไรดี
นึกก่อน
นึกก่อนด้วยเร็วๆ
โอ้
เอ้าตายคนแรกเลยของทีม
<laughs> เอ้ยขึ้นที่สี่คนแรกอ่ะ
ไหนก็ไหนๆแล้วต้องเล่น AEK ครับปืนนี้
โอ้
โคตรโหด
เป็นเกียน
อะไรแล้วไหนบอกเล่นปืนไหนไม่เกรียนบ้าง
ไปไหนก็ได้ที่มันไม่รู้อ่ะ
<laughs> ไม่งโหลทุกปืนอ่ะปืนพกเลยไหม ถอดกันไหมจะได้ไม่รัว
หนักเลย
<laughs> มึงจะหนีไปไหน เฮ้ยจะหนีไปไหนจ๊ะ ช่วยด้วยขอกล่อง เดี๋ยวมันจะอาจจะบุกมาสักทางหนึ่งกันไว้
อยู่อัดๆเนี่ยแล้ว RPG มาตูม
ตูมตูมเลยตูมเข้าหลังตาม เร็ว โน เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
สองคน
โอ้คุณไม่กลัวเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยว รถไฟมีอีกรถไฟไม่รอด
รอก่อน รอก่อน มาแล้ว
ไหนอะ
ยังไม่มาโอ้ไปไม่ไหว
ไม่ทันแล้ว
อะไรวะวิ่งหลบมาแล้วไม่ยิงหัว มันจะเก่งเกินไปแล้ว เนื้อ อุ้ย มันยิงโดนได้ไงวะ อ้าวโดนอีกแล้ว เนี่ยครับ ACCESSeRIES ไหวไหมครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ
ไหวไหวไหวโอ้ย จะทักดิ
โอ้ ผิดเหรอ
ทักปุ๊บตายปั๊บ
ห่วยเอ้ย <laughs> โอ้ ไม่ลุมหมดเลยเนี่ยโอ้โหที่โลเลยเนี่ย ใน ACCESSeRIES โหดจุงเลย อันนี้นายเก่งนะเนี่ย พี่บอลมันโคตรเก่งเลยตอนนี้
โอ้ยโดนลุม
เป็นไงล่ะ เดี๋ยวช่วย
ไม่ สามคนน่ะโดนลุมสามคนน่ะ
ไม่รอดอยู่ดี อ่าน แลมโบ้มึง ไม่ให้ไม่ได้แลมโบ้ครับ คุยแม่ง โอ้ย SKS หัวตลอดเลยไอ้ตูดเนี่ยโคตรเก่งอ่ะ
ไม่หรอก
เฮ้ยเห็นสไนตรงรถไฟป่ะขอ
เอาไปเลย
จะไปปั๊มชีวิตมันซะหน่อย มึง เฮ้ยไปขันมา ไม่เป็นไรเอาใหม่
ได้ไงวะ ได้ไงวะเนี่ย
ตาเนี้ย จะไม่ได้ปั๊มแม่งนะขาดใจตายอ่ะ
<laughs>
ว่าไปนั่น อะไรเล่าลิกกี้ มึงเก่งเหรอ กูเล่นหลังกล่องแล้ว เจอแลมโบ้เจอแลมโบ้ อันนี้ยังกากอะจริงๆไม่เอาได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
<laughs> กากจัด เป็นไก่อะ ใครเนี่ยปั๊ม ช่วยด้วยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เห็นละ
เร็วๆช่วยด้วยช่วยด้วย อยู่ในบ้าน
มาช่วยหน่อย โอ้ ข้างบ้าน
ไม่เอาไม่ดีอย่างนี้ วิ่งวิ่งอย่าไปตรงนั้น
โอ้ตายเกต
บอกแล้วไม่ฟัง
เอ้ย
ยังจะรอด
ใครใคร ไม่โดน โอ้ทำไมมัน
อันนี้มันโหดเลย รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครชักกระสุน กูก็ไม่รอดอยู่ดีแม่งเจอแลมโบ้อ่ะ มันคงเป็นแลมโบ้คนเดิม ช่วยเพื่อน มาแล้ว
ยิงให้หน่อย
สังกะสี ยิงมัน โอ้โหนิกกี้ มาจากไหนล่ะนี่
อ้าวเกิดแล้วเหรอ จะปั๊มให้
เกิดแล้วรีบรีบ
พูดตายแล้ว
โหนายโหดมากเลยตอนนี้นายโหดมาก เฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ ฆ่ามัน อย่างอ่อนมาตอนนี้
อ่า
AK แม่งปืนกาก แล้วบอกโกงไง
ฟาร์มัสดิ อะไรใช้ฟาร์มัส
แหมเอ้ยเดี๋ยวนะ จำตอนต้นคลิปได้ไหม ที่ถามไปว่าปืนอะไรที่ไม่ใช่ปืนกากอ่ะ
ว่า ฟาร์มัสไม่เกี่ยว
จำได้ไหม
ไกลไม่ดี
<laughs> ประมาณแม่งโล 1,000 เนี่ย
ไม่เกี่ยว
อะไร โอ้ยกาก
มือมันยิงไกลไม่ดี
<laughs> I need some fucking ammo. So fuck you.
ด้านหลังอ่ะ
เฮ้ย ทำไมมันเอามีดฟันนั้นทำไมไม่เทคดาววะ แม่งโคตรโชคดี
มาแล้ว
เด็กน้อย เด็กน้อย
ด้าน อ่ะ
จะมองแล้วช่วยด้วย เจอคนอยู่ที่ท่าน้ำ
ไหนอะ
เจอ sniper แล้ว แม่งเกิดนี่กันนี่หว่า แม่งเกิดบ้าน
เร็ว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 รอให้อยู่ ทำไมตายคนเดียวเลย
มึง
ปั๊มให้หน่อย
เอาไป เพื่อน อย่าพึ่งอ้อ
<laughs>
<laughs> ยิงยิงหันมาปั๊บ <laughs> เป็นกระโดดมาอย่างเท่เลย
แบบเมื่อกี้โดนพอโดนปั๊มใช่ปะหน้าแดงอะ
ยังหน้าแดงก็ดีกว่าตายอ่ะ แม่งโคตรโหด น่ากลัวจริงๆ ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ปลาเคน ปลาเรือ
อย่าเพิ่งยิง ไปด้วยอ้าว เวกมาจากข้างหลังยิงมัน
กำลังไปแล้ว
เร็วอ้าวสะดุดล้มตาย อนาถแท้
<laughs>
คุณจะมีความหวังในกำลังไป
อืมอย่างเท่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวิ่งแล้วนาทีนี้ต้องวิ่งแล้ว ไปด้วยเจอสไนตรงกล่อง
กองไหนเอ่ย
ตรงไหนวะไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ย
แม่งก็กล่องทั้งด่านเนี่ย
พอจะวิ่งไปช่วยตาย
กล่องไหนสักกล่องอ่ะ
กล่องบอลอะกล่องบอล
เออ อะไรจะจบแล้ว ยังไม่ได้โชว์เทพเลย แลมโบ้เลยนาทีเนี้ย อุ๊ย กระโหลกหมาจริงๆเลยตอนนี้
เย้
พอเลิกไป BFC ต่อดีกว่า
<laughs>
<laughs> ให้ที่ดึกตาหนึ่ง